ผิวมันมีความกระจ่างใสขึ้นทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวทุกคน ผิวหน้านิ้งรู้สึกได้เลยว่าผิวมันแบบลื่นขึ้น แล้วก็ผิวสว่างมีความ bright ขึ้นมันดูผ่องขึ้นยิ่งเวลาแต่งหน้านะทุกคนคือลงรองพื้นได้สวยมากมันแต่งหน้าแล้วมันดูผิวดี ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนิ้งนะคะ ในช่องของ Yada Makeup กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์นะคะ อาหารเสริมที่เรากำลังทานอยู่ตอนนี้ทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าช่องเราเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงอาหารเสริมสักเท่าไหร่นะคะ นอกจากจะดีจริงๆเราถึงจะนำมาพูดในวันนี้ทุกคน ก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่มีพื้นฐานผิวแห้งอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ผิวคือแย่มากทุกคน ผิวหน้าผิวตัวหมองคล้ำแบบว่าไม่สว่างไม่ bright แต่งหน้าคือไม่ติดไม่อะไรเลยทุกคน ผิวคือแบบแห้งกร้านมากๆนะคะ เนื่องจากนอนดึกนอนน้อยพักผ่อนน้อยนะคะ ผิวก็เลยแบบโทรมมาก ทีนี้เนี่ยนิ้งเลยต้องการแบบว่าอาหารเสริมมาทานทุกคนเพื่อแบบกู้ผิวของเราเนาะจำได้ว่าเคยทานแบรนด์หนึ่งแล้วดีมากๆทุกคนก็เลยกลับมาทานอีกปรากฏว่าผิวดีมากๆนะคะ ก็เลยจะมาแชร์เป็นแบรนด์นี้เลยค่ะทุกคนนี่นะคะ Colly Gluta C Plus นะคะ หรือว่ากลูต้าไทโอนคอลลี่ทุกคน ก็คือแบรนด์คอลลี่ที่ทุกคนรู้จักเป็นกลูต้าในตำนานทุกคนเป็นแบรนด์ในตำนานมากๆนะถ้าพูดถึงอาหารเสริมก็ต้องแบรนด์นี้เท่านั้นทุกคน คือแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่นิ้งแบบว่าเริ่มทานอาหารเสริมแรกๆอ่ะแบรนด์นี้เขาน่าจะมีแบบมาเป็น 10 ปีได้นะคะ เป็นกลูต้าที่มีคุณภาพสูงมากๆนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยทุกคนโอ้โหเลิศมากทุกคน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาทานไปเนี่ยผิวของเราจะมีความขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ รวมถึงพวกฝ้ากระจุดด่างดำก็คือว่าจะจางลงใน1ระดับเลยเลิศมากทุกคนภายใน1ซองเลยนะคะ ซึ่ง1ซองเนี่ยเขาจะมีส่วนประกอบนะคะ ที่ทำให้บำรุงผิวเนี่ยมากถึง 11 ชนิดเลยทุกคนก็คือเยอะมากๆนะ หลักๆเลยก็คือทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสเปล่งปลั่งทุกคนลดจุดด่างดำนะคะ ใครที่มีความหมองคล้ำผิวหมองคล้ำแบบไม่ไบรท์อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็คือจะช่วยได้ดีมากๆนะคะ รวมถึงตัวนี้เนี่ยมีรูทีนบำรุงสายตาได้ด้วยนะคะ ทุกคนนอกจากบำรุงผิวแล้ว ยังช่วยบำรุงสายตาด้วย ไม่พอทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาช่วยเรื่องสิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะไม่ทิ้งพวกรอยสิวไว้ ใครที่เป็นสิวแล้วชอบเป็นแผลเป็นรอยสิวเนี่ยตัวนี้จะทำให้รอยสิวของเราเนี่ยจางลงได้ดีทุกคนตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ทุกปัญหาจริง ๆ อย่างที่บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้ผิวคือแบบว่าแย่มากๆนะคะ บวกกับเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็ทานน้ำน้อย ดังนั้นทำให้ผิวขาดน้ำมากทุกคน ผิวคือแบบว่าพังสุดๆทุกคนแบบว่าไม่ได้เลยอะตัวนี้ก็คือแบบช่วยกู้ผิวได้ดีมากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผิวของเรามีความคล้ำเสีย ผิวไม่สม่ำเสมอกันแบบแขนหรือว่าผิวหน้าที่แบบว่าโดนแดดอะไรเงี้ยผิวไม่สม่ำเสมอกันเลย ตัวนี้จะกู้ผิวได้ดีมากทำให้ผิวของเรามีความสว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวสม่ำเสมอกันมากขึ้นด้วยนะหนักไปกว่านั้นคือแต่งหน้าไม่ติดเลยทุกคนใครที่มีผิวแห้งเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาลูบไปที่ผิวเนี่ยผิวคือแบบว่าจะแห้งสากแบบก้านมากทุกคนก็คืออารมณ์แบบอีคำแก้วเป็นงูเลยทุกคนอย่างนั้นเลยทุกคน ถ้าใครผิวแห้งเนี่ยจะรู้เลยนะแล้วเวลาเดินห้างกับเพื่อนเนี่ยผิวจะช็อตกันแบบโอ้ทุกคนไม่ไหว ใครเคยเป็นคอมเมนต์มาทุกคนหลังจากที่นิ้งได้ทานเนี่ยสิ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือผิวมันมีความกระจ่างใสขึ้นทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวทุกคนจะบอกว่าผิวมีความแบบอิ่มฟูมากๆอ่ะดูดีเห็นปะผิวหน้านิ้งรู้สึกได้เลยว่าผิวมันแบบลื่นขึ้นแล้วก็ผิวสว่างมีความไบรท์ขึ้นมันดูผ่องขึ้นทุกคนหรือว่าที่เขาเรียกกันก็คือผิวดูออร่าขึ้นนั่นเองนะคะรวมถึงพวกจุดด่างดำที่แบบไม่แดดอะไรอย่างเงี้ยก็คือผิวดีขึ้นนะคะมันสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้นทุกคนดูดิเห็นปะ ผิวแบบอิ่มฟูมากๆอ่ะยิ่งเวลาแต่งหน้านะทุกคนคือลงรองพื้นได้สวยมากมันแต่งหน้าแล้วมันดูผิวดีรองพื้นคือกินกับผิวมากดูดิเห็นป่ะทุกคน แล้วมันมีความฉ่ำของผิวด้วยนะคือแบบว่าเลิศมากตัวเนี้ยคือจะบอกว่าซองนึงเนี่ย7 วันเห็นผลแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเห็นผลแบบชัดเจนเลยก็คือ14 วันเห็นผลแน่นอนทุกคนเลิศมากนะคะสำหรับตัวนี้กลูต้าคอลลี่นะคะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่ากลูต้าไทโอนทุกคนอันนี้คือเลิศมากซึ่งเขาก็จะมีเขียนข้างหลังบอกด้วยนะว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะโอ้มีเยอะมากทุกคนมีแอลกลูต้าไทโอนนะคะสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากทับทิมนะคะแล้วก็กรดแอลคอบิกทุกคนโอ้เยอะมากหลายอย่างมากทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ว่ามีอะไรบ้างทุกคนอ่านน่าจะไม่หมดนะคะไปดูกันเองว่ามีอะไรบ้างนะคะวิธีทานนะคะก็ทานวันละ 1-2 แคปซูลนะคะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพิ่งทานเริ่มแรกเนี่ย14 วันแรกให้ทาน2 เม็ดนะเพื่อความแบบว่าเห็นผลได้อย่างชัดเจนนะคะทุกคนอันนี้ก็หมดไปแล้วค่ะแกะซองใหม่ทุกคนเดี๋ยวจะทานให้ดูว่าเราทานจริงนะไม่ได้มาพูดแบบโบโบเบเบ้นะทุกคนลืมบอกว่าเขาจะมี QR code ในซองมาให้ด้วยนะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่เอาไว้สะสมนะคะแลกรับของฟรีจากคอลลี่ทุกคนก็คือว่าไว้แบบว่าแลกรับของรางวัลอะไรประมาณนี้ทุกคนไปดูได้ที่ Fan page Collycollagen นะคะหรือว่า Line @collycollagen ทุกคนลองไปสแกนดูทุกคนนี่นะคะอย่าลืมนะไม่ใช่แบบว่าใช้เปิดมาแล้วก็เห็นแล้วก็ทิ้งอันนี้เนี่ยมีค่านะทุกคนไปสแกนลุ้นรับของกันได้นะคะเม็ดของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่เห็นปะสีชมพูพาสเทลน่ารักมากๆนะคะทานง่ายลื่นคอทุกคนแถมที่สำคัญเนี่ยไม่มีเหม็นไม่มีกลิ่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าแล้วคนดำกรรมพันธุ์เนี่ยจะขาวขึ้นไหมจะบอกว่าไม่สามารถทำให้ขาวขึ้นได้นะคะแต่ว่าที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือถ้าทานอย่างต่อเนื่องนะผิวจะใสขึ้นผิวจะมีความละเอียดขึ้นนะคะผิวนุ่มขึ้นนะทุกคนใครที่มีผิวแห้งเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยอย่างนิ้งเป็นคนที่ผิวแห้งก็คือเห็นผลอย่างชัดเจนเลยว่าผิวของเรามีความลื่นขึ้นละเอียดขึ้นนะคะผิวแบบว่าดูอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นนะทุกคนผิวจะดูแบบว่าสุขภาพดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการผิวแบบว่าดีเนี่ย มันมีค่ามากกว่าผิวขาวทุกคนจริงๆนะเพราะว่าผิวดีอย่างที่บอกเนาะมันจะดูแบบว่าสุขภาพดีไปหมดมันจะดูออร่านะคะทุกคนแล้วก็ใครที่ตากแดดบ่อยตัวนี้ก็คือทำให้ผิวของเราเนี่ยอย่างใครที่ชอบแบบว่าไปคาเฟ่แล้วตากแดดอะไรเงี้ยเนาะไปถ่ายรูปกลางแดดทุกคนแนะนำเลยให้ทุกคนให้ทานตัวนี้อย่างต่อเนื่องนะผิวของเราจะแบบว่าใครที่ผิวไหม้แดดตัวนี้จะทำให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะคงสภาพเดิมแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะส่วนใครนะคะที่หยุดทานแล้วจะกลับมาดำไหมต้องบอกเลยว่าแนะนำให้ทานอย่างต่อเนื่องจะดีกว่านะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้แค่ช่วยเรื่องผิวแต่ว่าช่วยเรื่องสายตาด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงสิวต่างๆเนี่ยก็คือจุดด่างดำต่างๆก็จะดีขึ้นด้วยนะที่สำคัญตัวนี้เขาจะช่วยชะลอผิวนะคะไม่ให้แก่ไปกว่าวัยทุกคนอันนี้ก็คือดีมากๆเนาะทานแล้วเห็นผลชัดเจนนะคะที่สำคัญมีอย.นะคะปลอดภัยนะคะหายห่วงได้น่าเชื่อถือได้คือ 100% แน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้เนาะกลูต้าคอลลี่ตัวนี้ก็คือดียืนหนึ่งเป็นกลูต้าในตำนานทุกคนที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือราคาเขาถูกมากๆค่ะ1ซองเนี่ยมี7แคปซูลนะคะราคา89 บาททุกคนแต่ว่าเขาจะมีตัวนี้ด้วยนะคะอันนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปเลยทุกสาขานะคะเขาจะมีแบบเป็นกล่องทุกคนก็จะเป็นตัวนี้นะคะนี่เป็นกล่องแบบนี้เนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด4ซองใน1กล่องราคา356 บาทนะคะตัวนี้นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะหาซื้อได้ที่ Boots Tops Watsons หรือว่า Beautrium EVEANDBOY Cosme Matsumoto ก็คือตามร้านสะดวกซื้อหรือว่ารวมถึงร้านขายยาก็มีขายเช่นกันใครชอบความสว่างกระจ่างใสนะคะผิวใสขึ้นนะผิวดู bright ขึ้นดูมีออร่าขึ้นรวมถึงจุดด่างดำต่างๆก็คือจางลงภายใน1ซองเลยทุกคนแนะนำมากๆนะคะลองไปหาซื้อดูทุกคนหาซื้อง่ายด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะทุกคนอยากจะแชร์จริงๆว่ามันแบบว่าดีเลิศนะคะอ่ะไปซื้อกันทุกคนนี่แคปไปเลยค่ะหาซื้อง่ายนะคะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์กันบ้างนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอาหารเสริมดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยก็ไปลองดูนะคะทุกคนสำหรับตัวนี้เนาะ Colly Gluta C Plus นะคะตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆนะโอเคก็คลิปวิดีโอนี้นะคะลาไปก่อนแล้วนะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะให้ช่องนิ้งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะโอเคก็คลิปวิดีโอนี้นะคะลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย